เนี่ยน่าจะไปฝั่งนู้น ลงไปฝั่งไอ้นั่นน่ะ ไอ้ตูนเก็บไปยัง
เก็บแล้ว
เก็บเมื่อไหร่
ตอนไหนวะ ปันที ตอนที่สี่ที่ห้าหรืออะไรตอนนู้นนานแล้ว
มันไม่ได้หยุดใช่ไหม
มันไม่ได้หยุดพัก
ปีที่ผ่านมามันใส่ปุ๋ยป่ะ ไม่ได้ใส่นะ ไม่ได้ใส่
ดูได้ปล่อยจ้ำไม่มีไอ้โว้มันไม่ดู อยู่ใต้กลางรอด้วย
เล่กันไอ้บิ๊ก นั่นแกเมียมัน แต่ยัดอย่างเดียว เนียนหมด เออนะกูลืมไป ดูทีว่าอยู่ไหน เอาเมียมันเอาเมียมันเอาเมีย
แยกยายมัด
ไม่ใช่บิ๊กไม่ใช่นะไม่ใช่ ไหนน้องอันไหนอ่ะ อยากขึ้นมาแล้วกูลงแล้วก็มึงขึ้น กูให้เขานี่แขนนึง
ตามได้ที
ตามนี้แกเดี๋ยว ความเรือเราเจ็ดร้อย มาก็แกรักมันว่าเนี่ย เมื่อเละ เมียวิ่งมาด้วยบอกเป็นรถตุ๊กตัวไม่ได้ต่อคำ ที่มันที่มันวิ่งมาก็มันขวางร้อนหลาวต่อคำหนุ่ย ไอ้ผักกินหลาวคำข้าว เดี๋ยวไม่ไหว เดี๋ยวตัวเองเลยแต่ว่าเอง
ไม่อะ
โอ้เลย แล้วตัวเองกดเข้าอี ไม่เหนื่อยก็จะมาไปนาน
จริงเหรอ
แล้วไปตั้งนานแล้วไม่เหนื่อยข้าวเลยนะหัวนอกก็ตั้ง โอ้ยคนลงเงี้ย โอ้โหลูก
อันไปไกลก็ไม่ว่าเงินมาเหมือนกัน
ชาวบ้านเลย เราแค่นี้เองอะ เนี่ยได้ครับ
ลูกแม่ที่หัวคลองตรงนี้ยังจะซอกซอบกัน
ตรงนี้
ครับนี่ตรงนี้ บอลลงเนินตรงนี้
เนี่ยมันว่ามั้งมันว่าเนี่ย บอกว่ามันเนี่ยว่าเรื่องของ เล่น โอ้โห